สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา มาพอกันอีกแล้วค่ะกับสองยายกานต์กินแซ่บแบบอีสานมาค่ะมื้อนี้ได้แหนมเนืองเด้อน้ำจิ้มแซ่บๆโลด อากาศร้อนๆพี่น้องมาแซ่บๆน้ำยายกานต์เด้อค่ะ น้องสาว จัดการเลย นำมัน เอาแบบแซ่บๆพี่น้องมากินน้ำกับยายกานต์เด้อ เอาใช้ล่ะโอ้นี่ นี่ค่ะน้ำจิ้มอยู่พี่
บักแตง
บ่เห็นน้ำจิ้มเนาะ
ที่
เอามาห้องน้ำจิ้มเลยเอานี่
นี่ติเอาคือดีแท้
ห้องทางใต้
แหน่ว่าแม่นเอามาห้องใช่
พี่น้องมันบ่เห็นน้ำจิ้ม
อะ
มาหอดก็สิเอาห้อง
มาแม่นเอาอะไร ก็ดีแต่ว่าสะดอก
เลย โอ้ยจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายกานต์เด้อค่ะเด้อความเมตตาจากพี่จากน้องล่ะสงสารในเด้อสองหน่อยๆ เอาจัดการเลยค่ะจักจะได้บ่ได้กินโดนนะเด้อ
บอกมันเหรอ
เอาค่ะแซ่บๆน้ำยายกานต์
กุมารทองเนาะ ไอ้นี่มันนี่นี่มันบอกว่า
ผัก
คนน้อยโตโต
ขะแยะ
กุมารทองน้อยมันพูดอย่างนี้ มันไม่ได้น้อยอะไรกุมารทองโต
คืออยาก จะแดดพี่น้องเอ้ย
แหนมเนืองทางใดดอกอุดรบ่คือทางใดก็
โอ้ทั้งใดกับบ่จักล่ะตอนนี้อยู่ใต้ข้าง
ไหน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 ดูหน่อย มันเด่นเด่นมา
แหนมเนืองแหนมหยังนี่เด้อมือยุ่มซะโลดเด้อ
สิย่อยก่อนแล้วเนาะ
มันไม่ได้น้อยเลย
เขาห่อแต่ละพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินเหิงละล้นแสงสาบแต่ละล่ะ ห่อบ่ได้จักเที่ย ห่อบ่ได้อีหลีเด้อนี่
อืม
เฮ็ดได้ล่ะ นะแม่เอาให้ กับพริกใส่ในติ
บ่ มันก็มี
ใส่กระเทียม ใส่หลายๆนี่ เสื้อเข้าปากหลุมบ่นี่สิได้กินได้แต่ละคำ มาพี่น้อง
เจ้าจิบเหรอ
เอาคำตาเหลือกตาปีนเลยเด้อค่ะ ก็จะกินหน่อยดอกของห่อผักเนาะ แหนมเนือง
บักแตงบักม่วง อันบักกล้วยที่ละของเพิ่น
อืม
มันพูดให้ตัวเอง
อืม
มีกุมารทองน้อย
เขาท่า ยำน่ะ อืม
ไอ้กุมารทองมันพูดให้ตัวเองว่าอะไร
โอ้ยปากเด้อ
เสียงบ่ดังเลยว่าพี่น้องบ่มีไม้ จักเป็นน้ำหยังจังได๋ก็บ่ดัง อ่ะไม่ใหม่ไฟค่ะ
อืม ใส่จนบ่หมดค่ะ
อืมไง ตาเหลือกเลย คนหนึ่ง ผักแพรวเนาะบ้านเฮาเอิ้น โคราชเพิ่นเอิ้นผักพริกมาเด้อจ้านี่ ทางอื่นก็แล้วแต่เนาะ เขาจะแป้งห่อมันห่อบ่ค่อยได้ดอก เอาผักใส่หยังกัน มุนปุยบ่หลบ แหนมเนืองพี่น้องเอ้ย คิดอยากเนาะ
เป็นเป็น
ผักได้หลาย
ไอ้ไอ้อีอีพี ที่ไอ้มันพูดเลย
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
อืมเข้าท่า
ลาก่อนนะป้า
น้ำจิ้ม
เขาทาของเขาพี่น้องเอ้ย
ไอ้นี้
แซ่บบรรยากาศเด้อ มีพริกมีกระเทียมมีกล้วยผักม่วงบักแตง หยุมสลด
ไม่อยากว่าตายแล้วเหรอ
บ่ตักบ่แตกมันดอกพี่น้องเอ้ยกินบ่แซ่บ
ไม่อีพีบอกเหรอว่าไม่รู้ตัวเองว่าตายแล้ว
จับมันแบบ
มาน้อยเขาจะมากไหม
โอ้ยเบิ่งอะ เขาจะได้ดิ
น้ำจิ้ม
อืม อืม
อันหล่นปลา
เฮ้
เอาเขาบ่เบิด
อืม
ไม่หลับดูไปละ
อืมไม่ได้ มันอยู่สามคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
มากเลย
แดด
ออกจากมือ
เอากระดาษก็นกเด้อ
เฮ้ยมีทุกคนแบบ
พอเดียวเข้าปากสองเทื่อ บ่เบิดมันบ่ลม
กับเอง ไอ้คนเคยกิน
ข้อยสิเอาห่อหน่อยก็ได้พักบ่โคก
อืม
อืม
น้องเองเจ็บแม่
บัดห่อใหญ่ข้อยใส่ปากบ่หมด
กินผู้เดียวบ่คักดอกพี่น้อง กินอันนี้มันก็กินหลายคน
กินกินว่าไหม
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ ใส่แหนมบักพริกน้อยน่ะ
บ่นี่ละคักเลยได้นี่
อืม
ก็คือตอนนี้ เข้าหนูเหรอ
อันนี้เพิ่นก็มีซองเด้อค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ตรงนี้อยู่ในลูกโป่ง
สองธัญทิพย์ชาแนล
ซองหยัง
อืม ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้ารักไปเฮ็ดซองมาเฮิมบ่ เห็นในโทรศัพท์แวบๆเพราะว่าเพิ่นลักมีซองคักๆแม่นอีหลี ไปเบิ่งในเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่อง
แล้วเมื่อกี้ปากตัวเองช่วยวะ
เบิ่งดวงเนาะ
เรา
เนื้อหาสาระ
ที่มันตอนแรกมันอ้าปากตัวเองทำไมวะ
เกี่ยวกับ ธรรมชาติ
อีแตงโมมันอ้าปาก
ฝาก
ฝากติดตามมันเด้อค่ะเด้อ
เพื่อมันพอดังกันมันดังไปในการโดดเด้อค่ะพี่น้อง
ดูที่มันอ้าปากอยู่ ไม่เห็นเหรอ ก็มันซีปาก
ผู้ใดที่ติดตามแล้วก็
มันซี
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
ไม่เห็นเหรอมันซีปาก
เออผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็ฝากนำแหน่จ้ะ
มันชี้ มันชี้ใจวะมันชี้ตัวเองมันชี้
ฝากช่องน้อยๆนำแหน่เด้อค่ะ
มันมันทำงี้ เราอยากมันกินนะครับ ไม่ขอดูในแป๊บหนึ่งอ่ะ
อืม
ชี้
จวดจาดของเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิดดีละสั่ง
จวดจาดแซ่บ แซ่บสมอยาก
นกมันมันมัน มันเรียกว่าอะไร
อืม
ขอเล่นมือเดียวเลยก่อน มันก็ไม่
พริกหน่วยใส่บักกล้วยใส่
ไปน้อง ไปดีกว่าได้ป่ะไหม
แตง กระเทียม
บอกเลยนะ
ใส่ครบแล้วผัดเข้าปากบ่หลมพี่น้องเอ้ย
อืมใส่หลายผัดข้าวปากบ่ล้มจ่อย
นี่ป้าป้าเราตาเลี้ยง
ข้าวบ่เบิดทาง
แต่ว่า
ป้าป้า
ความแซ่บโอ้ยเสียงรถเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ
เนี่ย ที่มัน ตาเนี่ยวะ
ดังคือเก่าล่ะช่องยายกานต์บ่ดังมันแปลก
เฮ้ยมัน
<laughs> ของเขาดังแบบ
ของเขาดังแบบคนหูจักหลาย
เออ
ไปไปที่การ
อันเพิ่นนั่นดังแบบรบกวน
ของข่อยสวนเส
มันเป็นดาบวิเศษไหม
อืม คันบ่ดังแสดงว่าบ่แม่นยายกานต์เด้อ อืม อืม
มันเป็นแล้ว
บ่เบิดคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
ต่อ
แล้วก็
ไปกัด
ข้าว
เอาเข้าปากก่อน เอาเข้าปาก นี่นี่ วันนี้
อืม
ก่อนนานๆนะ แล้วก็มันเป็นเป็น
คือลองบักม่วง
แขนยาวๆแล้วก็มันมันแสดงว่าก็ดึงขึ้นเลยมันมาแล้ว
ตาแจ้งว่าเออ
มันมาแล้วเมื่อกี้มันมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันมาว่ะอือ
มันหยังอีกเนาะ
มันมา มาแล้วมาแล้วมันก็ติด
อืม
ได้ได้ปลาแล้วได้เห็นไหม
YouTube ด้วยจะคนหน่อยคนใหญ่
พี่ก็บอกว่าวิธีการจับปลาง่ายๆ
แบบในอูก็มีเด้อจ้ะ นอกอูอีกสอง
แต่ไอคิดว่าพี่เท่ไหมเท่ ใครก็รู้ว่าพี่เคยดูในคลิปไหมครับคุณทอง
อาหารอยู่ศาลคือเก่า นี่ล่ะ อืม
มันเป็นแล้ว
บ่เบิดคือเก่าหั่นล่ะ
อืมแล้วก็ข้าวอืมคือลองบักม่วงตาแจ้งว่าเออมันหยังอีกเนาะอืม
ต่อไปกัดเอาเข้าปากก่อน เอาเข้าปาก นี่นี่ วันนี้ก่อนนานๆนะ แล้วก็มันเป็นเป็นแขนยาวๆแล้วก็มันมันแสดงว่าก็ดึงขึ้นเลยมันมาแล้วมันมาแล้วเมื่อกี้มันมาแล้วอ่ะเฮ้ยมันมาว่ะอือ มันมา มาแล้วมาแล้วมันก็ติดได้ได้ปลาแล้วได้เห็นไหมพี่ก็บอกว่าวิธีการจับปลาง่ายๆ
YouTube ด้วยจะคนหน่อยคนใหญ่
แบบในอูก็มีเด้อจ้ะ นอกอูอีกสองอาหารอยู่ศาลคือเก่านี่ล่ะ
แต่ไอคิดว่าพี่เท่ไหมเท่ ใครก็รู้ว่าพี่เคยดูในคลิปไหมครับคุณทอง ไม่ ก็คนออกซื้อปลา วัวหาย บอกปลา
อืมคือมีเสียงหยังน้ออย่าทันเป่าเตือนเด้อ
ไอ้ชื่อว่าเก่งวิธีการจับปลาเรียกว่าได้ปลาแล้ว
แซ่บ
ปลาแซลมอน ไม่ได้ซื้อนะเราหาเอง ปลาแซลมอนเย่ชื่อว่าปลาแซลมอน
ไปอีกจักหน่อย
อืม ไอ้ชื่อว่าพี่พี่หาเก่ง เออ ถ้ามันมา ถ้ามันมามาปิดแล้วก็ดึงเลยนะเออ
ผักนี่กินกับก้อยแซ่บด้วยค่ะนี่
ยังไม่มา
ผักแพรว
อุ้ยเฮ็ดจั่งใดสิเข้าปากได้เหรอ
ปิดไหม ลองมันปิดก่อน
เฮ็ดตาเหลือกๆแหน่มันจังใหญ่
และก็เอาของออกก่อนดิ
อู้จะแม่น
เพลินเพลินเพลิน
อืม
เพลิน
แต่ว่าตั้งกล้องขึ้นแต่ว่าเสียงหยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย กระเทียม จวดขนาด หลงใส่แป้งบาดเนี่ย ใส่ที่หลังได้ดอก เป็นอะไร
แม่ลองปืนเหรอ
ว่าไว้ให้เพิ่นซะติ
ปืนลื่นตายนะ
อ๋อ
บ่ป่วยเนาะ
เนี่ยใต้น้ำอยู่ โอเค
อืมทำจิ้มเพิ่นไหมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว ดึกดึกปลามันก็จะรู้เลยปลามาแล้ว
ผักผัก
ปลามาแล้ว เอ้า ไม่ทัน
ไปไกลบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอยากลูกอยากหลาน
กินอยู่ป่าอยู่สวนก็บ่ได้
อยากกินนำเพิ่นก็อยาก
ก็ดอก
ทั้งเลี้ยงลูก
เป็นไร
อืม
ปลามันก็จะรู้เลย ไป ก็ขึ้นไปดูปลาเนี่ย
เว้นแห้งเลยลูก
เฮ้ยยังมายังไม่มาเลยจะพูดว่าพี่การวิธีเท่ เท่ ดีแบบเดียว หรือว่าจะจับดูที่ทะเลก็ได้นะ
ไปอ่ะ
ถ้าคือ
อยู่ล่าง
หวาน
มันไม่มา
เสียงรถเวินวันเวินวัน
บอกเพิ่นเราบอกว่าอีหยังเฮากิน
นี่ค่ะว่าสิพามากินแหนมเนือง
มาแล้ว
บ่
มาแล้วเฮ้ยเอา
หลงก้าวบ่จัก
เมื่อกี้มันมาแล้วไอ้มันวัว ตั้งแต่ลูก
แหนมเนืองเด้อพี่น้อง
ของแซ่บอยู่นำผู้มักนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
โง่อะไรก็ไม่รู้มาแล้วและได้ก็ไปตามเขาหากินไหม ถึงแล้ว กลัวมันเหรอ
แซ่บของเขาอยู่ดอก
เขาไม่เห็นมันมาเลยกลัวมันเหรอ
ใส่เข้าปากได้บ่น้องบัด
อุ้ย ได้ ได้
จวดดีพี่น้องนะ
ตอนแรกจะไม่เห็นเลย เฮ้ยทำไมไม่เห็นตาจากตาเลย
คันบ่เฮ็ดคนใหญ่ก็
ได้บ่ครบ
บ่ครบอย่างเขา
อืมร้านหาย ไว้หนองแห้งนั่นเด้อ ลูกหละ
บ้าล้างก่อน
อืม
ล้างก่อน แล้วก็ไปพังทางโน้น
คืออยากพี่น้องเอ้ย
มันพัง
คืออยากพักหลาย
ไม่รู้เลยเหรอ ไม่รู้วิธีเลยเหรอวะ อืม ตอนนั้น
เอาผักห่อผัก
ที่ทำเองเลย นั่น ไม่ค่อยแค่มันต้องพังทางทางข้างล่าง
เกือบบ่ล้มกล่องได้สองคนนี่มันหล่นแน่เด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบน อ้าวพี่ก็บอกว่าไม่ใช่ข้างบน
มันจะพูดหน่อยๆ
ไม่รู้เลยเหรอวิธีการจับปลา
นี่การเราบ่ถนัดห่อดอกเด้อค่ะ ยิบยัดเข้าไปโหลดจังยังเป็นหยัง
ไม่รู้เลย
มันใหญ่
เอามาจะไม่กิน
ใครเนี่ยจะมีหยังกับปุ่มๆยัดไปเลยบ่ต้องห่อต้องหีมันดอก
แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ทำไมไม้ถึงไม่พัง
มันเป็นจังไดบ่มันใหญ่แห้งนะโพด
ไม้ด้วยล่ะ
เขาก็บ่ล้ม
จะได้จับปลา ไม้ง่าย จับเลยนะ จับปลาเป็น
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวบอก
อะไรใครหย่อยได้นั่งอยู่แต่เหือนก็ดี้
มันมาแล ว
ยังอ่ะลูก
เอา มันมาแล้วตอนแรกมันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
บ่ดังบ่แม่นยายการดอกเด้อจ้ะ คลิปนี่ ดังคลิปสู้คลิป
นี่ตรงนี้ แล้วก็ปึ๊บ
ตอนนี้ผู้ติดตามก็ได้รับ คลิปเลยเด้อค่ะ
นี่ แล้ว
อู้ยจะได้เอ้ยนี่เตรียมได้เอ้ย
เอ้า คุณยาย
หัวปลาแล้วก็เหนียวเหนียว
อ้าว
เออเออก็ช่วยหัวปลาอยู่
เงยขึ้นสูงสูงจ้ะ
อยู่ไซส์
อืม
ปลา
เอาบ่กล้วยน้องให้แม่
แล้วก็เก็บตกเล็ก ว่า เก็บตกเล็กนะ
แม่ก็อยากพี่น้องเอ้ย
ก็ไปเลยไปเลย ไซส์
ให้อ้ายเอาน้องก็เอาบ่ได้เด้ ให้กล้วยอู
อืมไป ไป โอ้โห ไม่ตก ไม่ตกเลย
จักอะไรกันหน่อย แซ่บแห้ง
ถูก ถูกไหม ถูกถูก แล้วก็
เจ็ดหาก็ได้พี่น้อง
โอ้ไม่ใช่นี่ อืมอืม แล้วก็ที่เกี่ยว แม่ที่ปลาเข้า อู้อู้ได้ปลาได้ปลา
แต่พี่ก็บอกแล้ว
นี่ได้ปลา
แซ่บด้วยเนาะจ้ะ
พี่ก็บอกว่าพี่จะจับที่
อืม ว่านำนังเงือกหัวอยู่
ไม่ เลย พี่ ก็เข้าเลย
<laughs> บ่ปาก ปากบ่ออก
เต็มปากอยู่ ไปหยิบเอาก่อน
ให้เอาบักตัวไปเทไปค่ะ
เข้าปากก็หมด
เอาเฮ้ยมาเร็วเอา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาไงไง ไม่คิดตอนแรกไม่เห็นเลย ไม่ได้คิดเอง
เข้ากันค่ะแดดๆจังสิ
อีสานบ้านเฮาต้องเลียมือ
บ่เลียมือบ่แม่น คนอีสานบ่ มันเป็นเอกลักษณ์ซั่นบ่
แต่ว่าจะแอบ
เอกลักษณ์เลียมือ
เป็นลัง นี่ก็จะแอบดีกว่า
ใส่ในตีแบบพริกหน่อยนั่นจะละหน่อยละเพียง
อืม
เนาะพี่น้อง
เอาโลด
แมวมาแล้วมันเข้า ก็แมว ตอนพี่โคตรเก่ง
<laughs> หลงใส่อันนี้
เก่ง เก่ง
ใส่สุอย่างเหรอหลง
ไม่เลย
ได้แต่ผัก
สดแรง
ลงแหนมเนืองเฉพาะว่าคำนี่คือจังสิพอดี
สดใหม่ นะคนสดใหม่ คุณแม่สดใหม่
คนๆเลยพี่น้อง
ไม่
คักขนาด
ปลามันมันมันไม่ได้มาอย่างนั้นมันก็ปลามันไม่ได้มาจริงปลามันมาปลอม แค่แค่ไว้กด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 
ไปค่ะ จัดการเลย
มันกดปลาไง ตอนแรกว่าไม่กดปุ่ม ว่าทำให้ปลามาได้ ที่ไงไว้ใช่ไหมมันอันนี้ปุ่ม ไว้กดปุ่มให้ให้ปลามา รู้ว่าไว้เจ๋วไหมไว้กดปุ่มปล่อยปลา รู้ว่าไว้เจ๋วไหมไว้กดปุ่มปล่อยปลา
มักเพิ่นก็มัก
ไว้กดปุ่มปล่อยปลาปล่อยปลา
หึ
มักเพิ่นก็มัก
แต่ว่าเขาก็กดปุ่มปล่อยปลาเหมือนกันนะกดปุ่ม
มา
แหนมเนือง
ปล่อย แต่ว่ามีมีบางคนเขาชอบกดกดปุ่มปล่อยปล่อยปลาตัวไว้
นี่ล่ะ บ่เห็นจ้อย
เพราะถ้าเกิด
โซ่ผักบ่จ้ะ
กดปุ่มปล่อยปลาก็ มีบางคนก็จะเอะ ลงน้ำไป
โอ้ยรถ
เราเล่นเราก็จับแบบง่ายๆ ไม่รู้ว่า
คุยน้องหน่อยดิ
แล่นวืนวืนอยู่
อุ้ยอุ้ย
อันนี้แป้ง แป้งห่อค่ะ มันสินัวๆ
อืม
ห่อค่ะห่อห่อ
ก็เดียวกัน ไป ก็เลี้ยงน้องหน่อยดิ ดูก่อน น้องทำเอ้ย
บักกล้วย
ทำไม่เป็นหรือเปล่าวะยังไม่ค่อยเป็น
เทียม
อะไรเนาะไม่มีอ่ะ
โอ้ยน้ำจิ้มแซ่บอีหลีป่ะ
เอ้ยต่อ
เนี่ยไปใส่หยังบ่ครบมันคือหน่อย
โอ้ยเฮียกินก็มี
เออ
น้องไปไหนก็ทำ
ตักแหนมใส่อีกโอ้ยน้องของมันแซ่บ
โอ้ยนอน
โอ้
แปะทาง มองอยู่ก็ได้ยังวะ เสียงรถดุแน่เด้อ
เรียนน้องไม่เป็น แล้วว่า อะไรไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นจะบอกเลย
จะสิเอาไม้จังไดมาถ่ายพี่น้อง
ที
มันบ่ดัง
แค่คุยแรงๆใช่ไหม แรงแรง
ผู้ใดฮู้เม่นมาบอกหน่อยเด้อจ้ะ ถามผู้ฮู้
เพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่เอาแล้ว
อ่ะจะข้าม
มา
ซื้อมาอยู่นี่ใช้บ่ได้
มันเข้าละ มันเข้านี่เฮ้ยไม่เข้า
บ่ดัง
มันไม่เข้าหรอก
โหลดแอปมาแล้วก็บ่ดัง
วิธีนี้ สงสัยคิดว่าต้องปล่อยไปหมดเลยล่ะ
ก็มาคุยน้องให้ก็บ่คุยให้พี่น้องเอ้ย
หลานสาวตื่นแล้วค่ะ
ไปตอนนี้วิธีการจับตอนนี้นะ เราแค่เอาระเบิด
เกตชาแนลตื่น
ระเบิดมาแล้ว สามลูก จะหมดแนวแล้วด้วยต้องเข้ากับมือก่อน
อืม ห่อก็ห่อหรอกมันบ่ง่ายห่อหรอก ทำไง ย่านขากรรไกรค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ไว้พ้อๆกันคลิปหน้าเด้อจ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สวัสดีจ้า